ผู้ใด นาย ประยุทธ์จันทร์โอชาตัวจริงขึ้นมาครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ออกมา บริษัท Facebook ใหญ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา อย่าให้พิมพ์มวยอย่าให้พิมพ์ อย่าให้พิมพ์มวย อย่าให้พิมพ์ มึงพิมพ์ลงไปเลยมึงพิมพ์ลงไปเลย อย่าให้พิมพ์ โอ้ยอย่าให้พิมพ์ อย่าให้พิมพ์มึงหลักฐานทำนี่มาพ่อได้ว่า อย่าให้พิมพ์ มันจะยาก โอ้ยอย่าพิมพ์เอาพิมพ์ก็ได้เบิ่งเอาเลยครับ เข้าใจไหมเริ่มต้นนะเครื่องนี้เริ่มต้นได้มึงเอาไป เอาพื้นที่อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนั่นแหละ พื้นที่อิเล็กทรอนิกส์ เข้าใจไหม บอกพอมึงนั่งลงจะไปใส่สุดอีหยังเข้าใจไหมใกล้สิตายแล้ว เตรียมหาเงินมาเฮ็ดโลงศพพอมึงอะนะซุ่มกูเฮ็ดฮอดโลงศพท้องมันขายกับลูกพี่กู เข้าใจไหมได้ เข้าใจไหม ได้ว่าไม่ต้องเอาขึ้นมาดอกรูปเน่าๆซ้ำนั่นน่ะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมอย่าไปพิมพ์อย่าไปพิมพ์ โอ้ยลูกพี่ พิมพ์รถนะอ่านดูครับแล้วก็แปลนะผู้ใดอ่านออกภาษาอังกฤษได้ บ่ได้อ่านแบบว่าครับพิมพ์เอา